ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ที่เบื้องหลังอาตมาภาพเนี่ย ท่านทั้งหลายเห็นเป็น เทพธิดา ขอบพระหัตถ์ นี่คือพระสุนทรีวาณีต้นแบบ เป็นองค์ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยของเรา ที่อาตมาภาพได้สร้างเอาไว้ 2539 13 องค์ท่าน ปัจจุบันนี้ประดิษฐานอยู่ที่คณะ8พระสุทัศน์ ก็จะเห็นว่าเป็นอะไร เอปัสสิโกนี้เอปัสสิโกมาศึกษากัน โอปัสสิโกน้อมเอาพระธรรมคำสอนไปปฏิบัติ เป็นอะไรฮะเป็นเทพธิดา อะไรฮะเกิดจากนิมิตของสมเด็จพระรัตแดงเป็นพระธรรม คือพระไตรปิฎก เพราะฉะนั้นรายการอย่างนี้จึงเป็นรายการที่เชิญท่านทั้งหลายมาศึกษามาปฏิบัติ อะไรดีฝึกปฏิบัติอะไรไม่ดีหัดปฏิเสธได้กล่าวถึงว่าเกิดมาเป็นคนทวังตั้งอยู่ในความสุข อย่าให้คนดีเขาตำหนิทั้งต่อหน้าและลับหลัง คราวที่แล้วได้กล่าวถึงว่า คนจะอยู่ไม่สบายไม่มีความสุข ไม่อยู่เย็น ก็เพราะว่า ทำตนให้ไม่ทำตนให้คนอื่นเขาเบาสบายใจ หลงไหล ในกิเลสตัณหา ไม่ดับเหตุแห่งความขนองกายวาจาใจ คำว่าขนองกายวาจาใจนั้นคลึกครื้นรื่นเริงเที่ยวอบายมุข อบายมุขทั้ง6ประการนั้นมีแต่โทษทางนั้น ไปศึกษาเรื่องอบายมุขท่านทั้งหลายที่ดูรายการเนี่ย ถ้าไม่มีอบายมุขหรอกท่าน แล้วท่านก็ตั้งคำถามอาตมาว่าแล้วทำไมไอ้คนพวกนั้นมันจะดูบ้างพระโทษท่าน อาตมาก็ไปโปรดถึงในนรกหรอกท่านเอาว่าผ่านไปวันนี้เขาไม่ได้ดูวันหน้ามันก็ดูเองแหละท่าน เดี๋ยวมาติดคุกมันก็ต้องดูฮะ เพราะในคุกเขาก็เปิดรายการธรรมะนี่ท่าน แล้วเป็นยังไงล่ะฮะ ผลจากอบายมุขเป็นอย่างไรล่ะ แหล่งอบายมุขนี่มันก็มีแต่ความทุกข์เหมือนอบายภูมิอะ ฮะเพราะฉะนั้น ไม่ดับเหตุแห่งความขนองกายวาจาใจไม่ละนิสัยความอยากรู้อยากเห็นเรื่องของชาวบ้าน คนพวกนี้อยู่ไม่สบายท่านรั่นละละล่านไป ว่าไฟไหม้กูก็จะไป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 ได้ยินอะไรกูจะไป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  และอย่ารู้แต่เรื่องของชาวบ้านใครจะเป็นผัวเป็นเมียกันอะไรต่ออะไรกัน เฮ้ยคุณไปยุ่งเรื่องของเขาทำไม นะฮะ ไม่บำเพ็ญทานศีลภาวนา คนที่จะอยู่ไม่สบาย เป็นที่หนักใจคนอื่นนั้นไม่บำเพ็ญทานศีลภาวนา ตามหลักศาสนาของตนของตน นี่จึงเป็นคำสอนที่สำคัญที่สุด สำหรับมนุษย์ที่จะพึงตระหนัก และบางอย่างฝึกปฏิบัติและทั้งหมดทุกข้อที่กล่าวมานี้ต้องปัดปฏิเสธให้พ้นตัวเรา และจะอยู่เย็น อยู่ยืนอยู่ยง